วันนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อาจารย์ จะไปภารกิจ มีภารกิจที่ อีสาน นะครับเพื่อนๆ ก็เช้านี้ก็เลยแวะ กินข้าว ที่บ้านสวน ที่เลยวังน้อยมาหน่อย อาจารย์มีภารกิจ วันนี้ครับเดินทาง ขึ้นอีสานนะครับไป หลายวัน นะครับแล้วก็ ส่งความปรารถนาดีต่อกันเช้านี้ ขอให้คนที่เดินทางก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะครับภารกิจราบรื่นทุกคน อากาศที่อีสานตอนนี้ที่สระบุรีก็ค่อนข้างอากาศเย็น ครับก็ขอให้ เพื่อนๆญาติธรรมทุกคน เพื่อนๆที่รักทุกคน ที่มีภารกิจ น้อยใหญ่ก็ดีก็ขอให้ ราบรื่นรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ มีโปรแกรมที่จะไป หลายจังหวัดเที่ยวนี้นะครับก็ ยังไงให้ติดตาม ว่าอาจารย์มาทำอะไร แล้วก็ จะมีผลสืบเนื่องอะไรกับ คนในชุมชนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ภารกิจก็ เป็นการส่วนตัวก็มีเป็นทางการก็มีวันนี้ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ติดตามอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณทุกครั้งนะครับที่ ติดตามกันและให้โอกาส เอ็นดูรักใคร่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ทุกคลิป ขอบคุณมาก ตอนนี้อยู่เค้กบ้านสวนนะครับ กำลังกินข้าวพอ กินข้าวสักพักก็จะเดินทางต่อก็น่าวันนี้น่าจะทั้งวันไปถึงพิกัดก็น่าจะเย็น แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีการประชุมเรื่องงานกันก็ อยากจะให้ทุกท่านได้ มีความสุขส่งความปรารถนาดีต่อกันนะครับเดี๋ยวเช้านี้มีภารกิจอื่นๆต่อไปยังไง อาจารย์ให้ติดตามครับเช้านี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ